บทที่6เอวัมเมสุตังเอกังสามายังภะควาภาราณสียังวิหารติอิสิปะตะเนมิคทาเยตะระโขพภะควาปัจจะวัคคีเยพิกขูอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปภพะชิเตนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขังลิกานุโยโคหินคัมโม โปทุชนิโกอานะริโยอนอนณาทสันหิตโตโยจายังอัตตะลิอตตะกิละมะทานุโภโคทุโขอานะริโยอนาทสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโภพ,พันเตอนุปกคัม,มะมัชชิมาปฏิปทาตะทาคะ เตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพาทายะสังวัตติกตมาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสัมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพาทายะสังวัตติอาะาเมวะอริยอัตถังทิโก มัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปรูสัมมาวาจาสัมมาอาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกเวมัททิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียะนะตรณีอุปะสมัยสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อีทังโคปภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามะระนำมะระนำปิทุกขังสกะปะริเทวะทุกขาโมทะนัส,สป,ปายยาสาปิทุกขาอ,อปิเยหิสัมปะโยโคทุกโคปิเยหิวิปะโยโคทุกโคยามปัดชังยามปิดชังณนะละภะติ ตัมปิทุกขงังสังขิตเตนะปัดจ,จุปาทานะขันธาทุกขาอีทางขูปะนาพิกเวทะทุกขะสะมุทโยอริยสัจจังยายางตันหาโปโนภวิภานันทิราคะสะาหาตาตะตาตตะระตะระลาภินันที่นีเสยยะทีทางกามะตันหาภาวะตันหาวิภะ,ะตันหา อิทังคูปะณะพิกเวทุกขะนิโรธุอริยสัจจังโยตัสสายวะตันหายะอะสีสะวิราคะนิโรธุจาโคปตินิสันโคมุตโตอะนาละโยอิทังโคปะณะพิกเวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะมีอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยยะทีทางสัมมาทิิสัมมาสังกุปกัปโสสัมมาวจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจชันติเมพิกเวปุเพออนนุสูตรเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปนิทางทุกขังอริยสัจจังปะริญเยยยันติเมพิกเวปุภีอนัุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาฏิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติเมพิกเวปุเีอนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทะปาทิยานังอุทปาฏิปัญญาอุทะปาธิวิชา อุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังทุกขสัมมุทยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปะนิทังทุกขสัมมุทะยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวปุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุ ักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาฏิอาโลโกอุทปาฏิตังโขปะน patreon, ิ MBA. าน Minecraft <cipe> Alright. ทางท <Judaism> ุกขะสมุทัยุอริยสัจจังปะหีนันติเมพิขเวปุภีอาณะนุสูตเตสุธรมเมสูตจักขุงอุทปาฏิญาณังอุทปาฏิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาฏิอาโลโกอุทปาทิอีทางทุกขะนิโรโท อริยสั zat, จจันติเมพิกเวปุเพอานัณอนานุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทวะปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปะนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตับพันติเมพิกเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจัก ขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังขบบบูปะนิทางทุกขันิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอะนะนุสุตเตสุทเมสุจากคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชา อุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอะนะนุสุเตสุธรรมสุจักุงอุทปาฏิญาณังอุทปาฏิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโขปักที่นางทุกขนิโรโทนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตับพันติเมพิกเวปุเพอะนุ อนัโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทะปาทิยานังอุทะปาิปัญญาอุทปาิวิชาอุทปาิอาโลโกอุทะปาิตังโขปณิทางทุกขานังโรธะขามินีปฏิปทาอริยสัจจังภะวิตันติเมพิกเวปุเพอานัโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาิยานังอุทะปาิปัญญาอุทะปาิวิชาอุทปาิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีจะเมพิกเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุ อวันติปริวัตถังทาวาทาสากรังยะถาภูตังยานทัศนังณสุวิสุทธังอโหงสิเนวตาวาหางังภิกขเวสะเทวโกโลเกสามาลเกสภะ,ะละหมะมเกสะัทะมะนะภะลาหามัญญาปชายะสะเทวนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัน ปัจญญาสิงยะตูจะโคเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริระสัจเจสุเอวันติปะริวัตถังธวาทสากาลังยถาภูตังยานทัสนังสวิสุทธิสุวิสุทธังอหงสิอาทาหังอิกเวสะเทวะเกโลเกสะมาลเกสพระหะเกสัตสามะนะพระราหมาะม,าน,าหมนิยาปะ ปชายะสัพเทวมนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานันจะปะ,ปะนะเมทัสศนังอุทปาธิอากุป,ปาเมวิมุติอะยะมันติมาชาตินันทิทานิอุป,ปะอุนพะโวติอิทะมะโวจะภะควาอัตตะมะนา ปัญจะวัคคียาภิกูคะ้วาตวตภาสินตังอภพินันทุงอภพิสะมินจะปะะเวยากะละนะสมิงพันยะนะมานาอะยสตมโตโกนทัญยสะวิระชังวีตะมะลัสังธรรมะจักขุงอุทาปาทิยังกิจจิสัมุทะยะธรรมังสับพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัตติเตจพระควตาธรรมจักเกกคุมพาเทวาสัทธะมนุษสาเวสุงเอตำพระควตาพาลานะสียังอิสิปะเตนะมิะทาเยอนุตลังธรรมจักกังปวัตติตังอปวัตอปปติวัตติยังสัมณะีนวาพระลาหะมณีนวาะทีวีวนวามาลีนวา พระละหะมุนาวาเกจินะวาโลกสมมนติภ um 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 ุมมานังเทวานังทัสสังสุตวาจาตุมหาราชาธิกาเทวาสัทธะมนุษสาวสุงจาตุมหาราชิกาเทวานังสัตทางสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธะมนุษสาวสุงตาวติงสานางเทวานังสัตทางสุตวายามาเทวา ทะมนุษสาวสุงยามานังเทวานังสุตังสุตะวาสุตุสิตาเทวาสัทธะมนุษสาวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทางสุตวานิมมานลตีเทวาสัทธะมนุษสาวสูงนิมานลตีนังเทวานังสัตทางสุตวาปะนิมมิตะวะสววตีเทวาสัทธะมนุษสาวสุงปะละนิมมติสะ วะสะวดตีนางเทวานางสัตทางสุตวาพระหะมะหายิกาเทวสัทธมะมนุสาเวสุงเอตัมพะควาพาลานณสิยังอิติปะตนณมิขะไหเยอานุตรังธรรมะจักกังปะวัตติตังอปะวัตตะอปะติวัตติยังสะมณียะณวะพาพระรหะมณีนะวาเทวีนะวามาเลนะวะพาพระรหะพระ ละหะมุนาวาเกเจนติวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะนีนะเตนะมุหุตนะยาวะพระละหามะโลกาสัตตูอัพภุกคัติอัยนจะทะสะสะหัสสีโลกะธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุ ปารุระโหสิอติกรมมีวเทวานางเทวานุภาวังอะทะโหภะคะวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวะตะโพกูณทันยูอัญยาวะสิวะตะโพกูณทันยูติอิธิทางอายะสะมะตโตกูณทันยสะอัญยากูณทันยูติเตตะเตวนามังอโหสิติ